สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 25 พฤษภาคม 2023 การแข่งขันฟุตบอลค่ำคืนที่ผ่านมา ผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรบ้าง พร้อมอัปเดตตารางคะแนนครบทุกลีก จากนั้นไปติดตามโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่จะลงฟาดแข่งกันในค่ำคืนนี้ ว่าจะมีคู่ไหนลงเตะ และช่องไหนจะทำการถ่ายทอดสดบ้าง ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ วันนี้เรามาเริ่มกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลโคปาอิตาเลียคัพรอบชิงชนะเลิศ ที่สนามซานติอาโกโอลิมปิโก งูใหญ่อินเตอร์มิลานครับแชมป์เก่าพบกับม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่า เปิดฉากครึ่งแรกมาแค่ 3 นาที ฟิออเรนติน่าได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จากจังหวะที่โจนาธานอิโคเน่เปิดบอลให้นิโก้กอนซาเลสชาร์จเข้าไปตุงตะข่าย จากนั้นในนาทีที่ 29 ครับอินเตอร์มิลานตีเสมอเป็น 1-1 จากการที่มาเซโลโบลโซวิชทับจ่ายบอลทะลุให้เราตาโลมาร์ติเนสหลุดเข้าไปกดด้วยขวาเข้าไปไม่เหลือซาก จากนั้นในนาทีที่ 37 อินเตอร์มิลานมาได้ประตูแซงนำ2-1 นิโคโลบาเลล่าตัดบอลเข้าเขตโทษ และจากนั้นเป็นเลาตาโรมาร์ติเนสครับวอลเล่แสกหน้าเข้าไปเลย ก่อนจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ กลับมาเล่นต่อในครึ่งหลังครับทั้ง 2 ทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้จบเกมเป็นอินเตอร์มิลานเอาชนะฟิออเรนติน่าไป2-1 คว้าแชมป์โคปาอิตาเลียคัพฟุตบอลถ้วยของประเทศอิตาลีมาครองได้เป็นสมัยที่ 9 เรามาต่อกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีลงเตะกันไป 1 คู่ เป็นเกมที่ The Amex Stadium ครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยเกมนี้ครับฟิลโฟเดนยิงให้ทีมเยือนขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ 25 หลังจากนั้นไม่กี่นาทีในนาทีที่ 38 ฮูลิโอ เอนซิโซครับมายิงไล่ตีเสมอให้เจ้าถิ่นได้สำเร็จ ช่วงท้ายเกมครับมีจังหวะที่เออร์ลิงฮาแลนด์ยิงเข้าไปแต่ VAR จับว่าเป็นการทำฟาวล์ไปก่อนทำให้จบ 90 นาทีแบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนน ทำให้ไบรตันการันตีการจบอันดับที่ 6 ของตาราง พร้อมกับคว้าตั๋วไปเล่นศึกยูโรปาลีกอย่างแน่นอนแล้ว ซึ่งเป็นการไปเล่นฟุตบอลยุโรปในประวัติศาสตร์สโมสร ส่วนทีมแชมป์อย่างแมนซิตี้ครับต้องการอีก 1 คะแนนเพื่อจะทำแต้มทะลุ 90 แต้ม โดยแข่งไป 37 นัดมี 89 คะแนน อันดับ 2 อาร์เซนอลแข่ง 37 นัดมี 81 คะแนน อันดับ 3 เป็นนิวคาสเซิลครับแข่ง 37 นัดมี 70 คะแนน อันดับ 4 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่ง 36 นัดมี 69 คะแนน เราไปดูครึ่งล่างของตารางครับ 4 ทีมที่มีผลต่อการตกชั้นในฤดูกาลนี้ อันดับที่ 17 ครับเอเวอร์ตันแข่ง 37 นัดมี 33 คะแนน อันดับที่ 18 เลสเตอร์ซิตี้แข่ง 37 นัดมี 31 คะแนน อันดับที่ 19 ลีดยูไนเต็ดแข่ง 37 นัดมี 31 คะแนน ส่วนทีมที่ตกชั้นไปแล้วก็คือเซาท์แฮมป์ตันครับแข่ง 37 นัดมี 24 คะแนน เรามาต่อกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลลาลิก้าลีกของสเปนครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีลงเตะกัน 5 คู่ เริ่มที่คู่แรกครับ เรอัลมาดริดเปิดซานเตียโกเบอร์นาบิวเฉือนเอาชนะราโยบายากาโนไป2-1 บียาริอัลครับเปิดบ้านเอาชนะกาดิสไป 2-0 เอลเช่เปิดบ้านเสมอกับเซบียาไป1-1 เอสปันยอลเปิดบ้านเสมอกับแอตเลติโกมาดริดไปอย่างสุดมัน3-3 และเรอัลเบติสครับแพ้คาบ้านให้กับเกตาเฟ่ไป0-1 สรุปตารางคะแนนลาลิก้าครับจ่าฝูงและเป็นแชมป์ไปแล้วก็คือบาร์เซโลนาแข่ง 36 นัดมี 85 คะแนน อันดับ 2 เป็นเรอัลมาดริดแข่ง 36 นัดมี 74 คะแนน อันดับ 3 แอตเลติโกมาดริดครับแข่ง 36 นัดมี 73 คะแนน อันดับ 4 ครับเรอัลโซซิดาดแข่ง 36 นัดมี 68 คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับเราไปดูโซนตกชั้น 3 อันดับสุดท้าย อันดับที่ 18 เรอัลบายาโดลิดครับโดยแข่ง 36 นัดมี 38 คะแนน อันดับที่ 19 เอสปันยอลแข่ง 36 นัดมี 35 คะแนน ส่วนทีมที่ตกชั้นไปแล้วครับอันดับที่ 20 เอลเช่แข่ง 36 นัดมี 21 คะแนน คราวนี้เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่จะลงฟาดแข่งกันในค่ำคืนนี้กันเลยดีกว่าครับว่ามีคู่ไหนน่าสนใจบ้าง เริ่มที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับเป็นศึกบิ๊กแมตช์ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องการการันตีการไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะเปิดเอลท์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซี โดยคู่นี้จะเริ่มคิกออฟในเวลาตี 2ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football HD 1 และวันนี้ครับเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลาลิก้าลีกของสเปนค่ำคืนนี้ก็จะมีลงเตะกัน 2 คู่ เริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งครับเรอัลมายอร์กาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเลนเซีย และปิดท้ายกันที่เวลาตี 2 ครึ่งโอซาซูน่าครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบาโดยทั้งสองคู่จะถ่ายทอดสดทาง beIN Sports 3 หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ